มาดูคอกแม่แยมมั่งนะคะ ทั้ง6ตัวเนาะน้องๆก็ลืมตากันหมดแล้วนะคะ มีคุณแม่แล้วชาย1หญิง1เนาะ น่ารักเชียวนะคะ ก็ลืมตากันทั้ง6ตัวแล้วใส่2ตะกร้าเลย เพราะว่าน้องตัวโตเริ่มตัวโตแล้วใส่รวมไม่ได้เนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ก็แข็งแรงกินนมแม่กันเก่งทุกตัวเนาะอ่ะคอกด้านนี้ก่อนนะคะ เป็นคอกแม่แยมทั้งสองเบาะ2ตะกร้าเลยเนาะโอเค ตัวนี้นะคะ น้องตัวผู้นะคะนี่นะคะ แป๋วแป๋ว ตัวที่2นะคะ เป็นน้องตัวผู้ค่ะ กลมเลยนะคะ สุดหล่อ ตัวที่3นะคะ เป็นน้องตัวผู้ค่ะนี่นะคะ เนาะลืมตาแป๋วกันทุกตัวแล้ว มาด้านนี้มั่งนะคะ ด้านนั้นจะเป็นตัวผู้นะคะ ข้อเขามีผู้3เมีย3เนอะคอกแม่แยมเนอะน้องตัวเมียนะคะหน้าหวานเลยนะคะตัวนี้ น่ารักทุกตัวค่ะ <laughs> นี่ก็น้องตัวเมียเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะ หาวโอ้ โนโนโน ต่อไปนะคะ ตัวที่3นะคะ เป็นน้องตัวเมียเหมือนกันนะคะ นี่แป๋วแหววเหมือนกันนะคะ ตาแป๋วแล้วเนาะน่ารักทุกตัวนะคะเนาะ น้องๆก็แข็งแรงกันดีทั้ง6ตัวนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไว้อัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ เรื่อยๆเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ